สวัสดีครับ วันนี้หมูจิ๋วชาแนลจะพาทุกท่านไปพบกับความเห็นประเทศเพื่อนบ้านชาวเวียดนามกันนะครับ เมื่อเขายืนยันนั่งยันนอนยันว่าการศึกษาเวียดนามดีกว่าประเทศไทย คะแนน PISA TEST ของประเทศเวียดนามอยู่อันดับ แปด ของโลก เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องมายานะครับ หรือที่จริงแล้วข้างนอกสุกใสข้างในต๊ะติ่งโหน่ง ทั้งที่ความเป็นจริงเด็กเวียดนามกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เรียนต่อชั้นม.ปลาย ต้นเรื่องนะครับก็มาจากคลิปหนึ่งของชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นกระทู้เกี่ยวกับแง่มุมของประเทศเวียดนาม ขึ้นหัวข้อว่าทำไมคนลาวถึงเลือกเรียนประเทศเวียดนามมากกว่าประเทศไทย ซึ่งในตัวคลิปนะครับก็เป็นข้อเท็จจริงที่ว่ามีคนจากสปปลาวเข้าไปศึกษาต่อในประเทศเวียดนามเป็นจำนวนมากนะครับ แต่มีน้อยรายที่เข้ามาศึกษาต่อในประเทศไทย เนื่องจากเวียดนามมีทุนมากมายและไม่ต้องเสียเงิน มีเงินอุดหนุนให้ระหว่างเรียนด้วย โดยสาขาวิชาที่เปิดสอนนะครับ แล้วก็ให้ทุนเนี่ยแบ่งเป็นสามคะแนนนะครับ ได้แก่การป้องกันชาติและป้องกันความสงบ การเมืองการปกครอง และก็วิทยาศาสตร์เทคนิค เมื่อจบการศึกษามา การเรียนที่เวียดนามจะทำให้คนที่เรียนจบจากสปปลาวเนี่ยได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษในการทำงานในหน่วยงานราชการนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเด็กๆชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งมีข้อเท็จจริงที่ผมไปหาข้อมูลมาคือ มีการเรียนที่เข้มข้นมากกว่านักเรียนจากประเทศไทยค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ สะท้อนจากผลงานทางด้านวิชาการในระดับนานาชาติที่เวียดนามมีคะแนนค่อนข้างสูงนะครับ เช่นคะแนน PISA TEST นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในการทดสอบวิชาการในระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของโลกนะครับ จะทดสอบในเด็กที่มีอายุ สิบห้า ปี โดยประเทศเวียดนามนะครับ อยู่ในอันดับ top ในอันดับ แปด ของโลกนะครับ ส่วนของไทยเรานั้นอยู่ในอันดับที่ หกสิบหก จาก เจ็ดสิบเก้า ของโลกนะครับ อยู่ในอันดับท้ายตารางในระดับโลกกันเลยทีเดียว จุดนี้เองนะครับทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีการยกการจัดอันดับต่างๆ มายกระดับการศึกษาของตัวเองว่าดีเป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วก็แซวประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยนะครับ แล้วก็ลามปามไปเรื่องอื่นๆด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ทำตามธรรมเนียมของช่องนะครับ ที่เอาข้อมูลแล้วก็สถิติมาขึ้นก่อน แต่ผมจะเอา comment ต์กว่า แปดร้อย อันมากรอง ให้ท่านได้รับชมก่อน รับรองมันหยดติ๋ง เพื่อให้ท่านนะครับได้เห็นความคิดของเพื่อนบ้านว่าทำไมเขาคิดว่าการศึกษาของเขาดีที่สุดในภูมิภาค และในเวลาต่อมานั้นผมจะมาตบด้วยข้อมูลหักมุม ซึ่งแท้จริงแล้วระบบการศึกษาของเวียดนามอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ และมีข้อมูลที่น่าตกใจซ่อนอยู่ ซึ่งแทบจะไม่มีใครพูดถึงเลย โดยผมจะเข้าประเด็นทันทีเมื่อจบ comment ต์ ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูความเห็นของเพื่อนบ้านที่แสนจะมั่นใจกันก่อนดีกว่าครับ ความเห็นแรกนะครับ อยากเรียนรัฐประหารให้ไปที่ไทย อยากเรียนสันติภาพให้มาที่เวียดนาม ความเห็นต่อไปนะครับ นักศึกษาไทยล้าหลังนักเรียนเวียดนามมาก ข้อสอบสากลเป็นข้อพิสูจน์ที่ปฏิเสธไม่ได้ ความเห็นต่อไปนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ได้แสดงถึงคุณภาพในการศึกษา คะแนน PISA ของนักเรียนเวียดนามอยู่ในอันดับ แปด ของโลก วิชาพื้นฐานและวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเวียดนามในการสอบระดับนานาชาติ อย่างได้รับการจัดอันดับอยู่ในกลุ่มอันดับต้นๆ ไอ ที ก็ด้วยเช่นกัน ความเห็นต่อไปนะครับ เหตุผลหลักคือการศึกษาของเวียดนามมีการพัฒนามากกว่าของจีน จำไว้ว่าการศึกษาของเวียดนามอยู่ในอันดับต้นๆของโลก ความเห็นต่อไปนะครับ น่าเสียดายที่การศึกษาในเวียดนามดีกว่าในประเทศไทยทุกด้าน ทั้งในด้านคุณภาพและราคาห่างชั้นกันมาก ความเห็นต่อไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ เราอยู่ในวัฒนธรรมเอเชียตะวันออก ซึ่งหมายถึงญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ เป้าหมายของเราคือให้ทัดเทียมกับคนเกาหลีและญี่ปุ่น ความเห็นต่อไปนะครับ คนไทยมักคิดว่าตัวเองเป็นสะดือของจักรวาล และเปรียบเทียบประเทศอื่นๆอยู่เสมอ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับ ผมไม่เคยเรียนระดับมหาวิทยาลัยในไทยมาก่อน แต่ผ่านกระบวนการพัฒนาประเทศและผลสอบระดับนานาชาติ ท่ามกลางพรสวรรค์ที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ ผมเชื่อว่าการศึกษาของเวียดนามดีกว่าประเทศไทย ถึงแม้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะไม่เท่าเทียมกัน ความเห็นต่อไปนะครับ ความรู้ในโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายของเวียดนามนั้น เหนือกว่าความรู้ของตะวันตก แต่พอถึงภาคปฏิบัติจริง เรากลับทำไม่ได้เลย นั่นเป็นจุดอ่อนของเวียดนาม ความเห็นต่อไปนะครับ เนื่องจากเวียดนามเป็นลาวตะวันออก ในเวียดนามชาวลาวรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านของตัวเอง ความเห็นต่อไปนะครับ ใครว่าคุณภาพการศึกษาของไทยดีกว่าเวียดนาม เพื่อนชาวไทยโปรดดูตารางประเมินคุณภาพนักเรียนขององค์กรศึกษานานาชาติให้ชัดเจน ที่ง่ายที่สุดคือความสำเร็จในการแข่งขันโอลิมปิกจะชัดเจน เราไม่ได้ต้องการเปรียบเทียบกับประเทศอื่น เราต้องการเพียงเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับ ในฐานะชาวเวียดนาม คุณต้องคิดการใหญ่ อย่าไปเปรียบเทียบกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเช่นไทย เราต้องการพิชิตโลก ต้องมีปณิธานอันแรงกล้า บรรพบุรุษของพวกเราเคารพโลกด้วยจิตวิญญาณแห่งความกล้า ความอุตสาหะ ลาวเป็นพี่น้องที่สดใส ฉันหวังว่าหนุ่มสาวลาวที่มาเรียนที่เวียดนาม จะมีจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ ความภาคเพียร และลุกขึ้นสู้ในทุกสถานการณ์ นั่นคือจิตวิญญาณที่ฉันต้องการให้ประเทศของเราทั้งสองส่งเสริมร่วมกัน เวียดนามและลาวเป็นพี่น้องกัน และไทยเป็นเพียงหุ้นส่วน โครงสร้างพื้นฐานทางการศึกษา ประเทศไทยอาจจะดีกว่าเวียดนาม แต่คุณภาพการศึกษาในประเทศไทยไม่สามารถดีไปกว่าเวียดนามได้ นี่มาจากสถาบันนานาชาติ ไม่ใช่ความคิดเห็นของฉัน ความเห็นต่อไปนะครับ อีกสิบปีจะไม่มีใครถามแบบนี้อีกแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะเห็นเอง ระหว่างประเทศไทยและเวียดนาม สหรัฐได้เลือกเวียดนามมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ไทย ไม่ต้องพูดถึงประเด็นอื่น ความเห็นต่อไปนะครับ ไม่มีนักศึกษาไทยในเวียดนาม แต่มหาวิทยาลัยไทยมีนักศึกษาเวียดนามเต็มไปหมด ความเห็นต่อไปนะครับ ฉันเรียนในโรงเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัยในเวียดนาม และพบว่าฉันเรียนรู้ทฤษฎีมากเกินไป แต่การปฏิบัตินั้นแย่มากและปฏิบัติจริงไม่ได้ ดังนั้นในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกทางด้านวิชาการ เราจึงดีกว่าประเทศไทย ฉันได้ยินมาว่าประเทศไทยมีมหาวิทยาลัยหลายแห่งที่มีอาจารย์ที่มีประสบการณ์และปริญญาเอกที่ได้มาตรฐานสากล อันนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังนำหน้าเรา ความเห็นต่อไปนะครับ อันที่จริงประเทศไทยมีมหาวิทยาลัยมากมายที่ชาวต่างชาติเลือกเรียน รวมทั้งคนเวียดนาม คนลาวสามารถเรียนที่เวียดนามได้ฟรี จึงมาเรียนเวียดนามแบบง่ายๆ ความเห็นต่อไปนะครับ เมื่อฉันพูดว่าการศึกษาไทยดีกว่าเวียดนาม ฉันหัวเราะเบาๆ เวียดนามเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ได้รับรางวัลเหรียญทองคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติ การแข่งขันระดับนานาชาติมักจะเป็นที่โปรดปรานของประเทศไทย แต่ขอโทษนะ จำนวนรางวัลของเวียดนามเยอะกว่าไทยสองเท่า ความเห็นต่อไปนะครับ ลาวไปเรียนเวียดนามเพื่อศึกษาและได้รับการเลี้ยงดูจากรัฐบาลเวียดนามโดยไม่ต้องเสียเงิน เบี้ยเลี้ยงรายเดือนตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดองนะครับ ซึ่งผมคำนวณออกมาแล้วก็ประมาณเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ความเห็นต่อไปนะครับ ถ้าเวียดนามดีกว่าไทยทำไมนักเรียนเวียดนามถึงมาเรียนที่ไทย ความเห็นต่อไปนะครับ นักเรียนลาวเรียนที่เวียดนามพัฒนาง่ายกว่า ผู้นำและหัวหน้ากระทรวงและหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลลาวมักจะเรียนจบจากที่เวียดนาม ความเห็นต่อไปนะครับ ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ ไทยแล้วก็เวียดนามใครเก่งกว่ากัน ไทยใช่ไหม ผมเป็นคนไทยในสายงานก่อสร้างของไทย เรามาดูกันดีกว่าว่าวิศวกรและผู้รับเหมาในเวียดนามไม่สามารถสร้างอะไรได้ด้วยตนเอง โครงการใหญ่ๆทั้งหลาย เช่นงานโยธา รถไฟฟ้า เจาะอุโมงค์ ส่วนใหญ่จ้างเหมาจากไทย จีน เกาหลี และญี่ปุ่น ผลการสอบวัดการเรียนไม่ใช่ทั้งหมด เก่งทฤษฎีบ้าง แต่ปฏิบัติไม่ได้ก็แค่นั้นแหละ อุตสาหกรรมการก่อสร้างมันต้องสะสมประสบการณ์จากรุ่นหนึ่งถึงอีกรุ่นหนึ่ง ดังนั้นวิศวกรไทยจึงสามารถทำงานที่ซับซ้อนได้ ความเห็นต่อไปนะครับ ลาวมาเวียดนามเพื่อศึกษา เพราะทั้งสองประเทศมีอุดมการณ์สังคมนิยมเหมือนกัน และประการที่สอง พวกเขาได้รับทุนการศึกษา ตอนนี้หากประเทศไทยต้องการแข่งขันเรื่องนี้ แค่ให้ทุนเรื่องราวจะเปลี่ยนไปในอีกสิบปีข้างหน้า แล้วก็ความเห็นสุดท้ายนะครับ ฉันไม่สนใจหรอกว่าการศึกษาไทยจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ นักเรียนลาวเรียนที่เวียดนามมากกว่า เพราะเขามีทุนเวียดนาม ในขณะที่ประเทศไทย นักเรียนจากลาว กัมพูชา หรือว่าเวียดนามเอง ต้องมีเงินจ่ายค่าเล่าเรียน ถ้าไม่มีเงินพวกเขาก็ลาออก ในยุค หกสิบถึงแปดสิบ ของศตวรรษที่ผ่านมา ทำไมไม่ลองถามนักเรียนเวียดนามว่า ทำไมเขาถึงไม่เรียนในยุโรปตะวันตก แต่กลับหลั่งไหลเข้าสู่สหภาพโซเวียตและยุโรปตะวันออก ซึ่งปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ แปดร้อย กว่า comment ต์นะครับ ซึ่งผมคัดกรองมาเพียงบางส่วนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถให้ comment ต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ โดยผมเนี่ยทิ้งลิงก์ต้นทางต้นฉบับรวมถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยไว้ในรายละเอียดแล้วนะครับ สำหรับทุกท่านเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกนะครับว่าผมให้ทุกท่านเนี่ยฟังความเห็นของชาวเวียดนามก่อนก็จะพบว่าชาวเวียดนามเนี่ยพูดถึงสถิติอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคะแนนสอบ PISA Test PISA Test เนี่ยคืออะไร ผมอธิบายง่ายๆนะครับ มันย่อมาจาก Program for International Student Assessment คือการทดสอบด้านวิชาการใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลกนะครับ อย่างที่ผมบอกไป มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ประเทศนะครับ โดยใช้กลุ่มเด็กอายุ สิบห้า ปี เนื่องจากว่าการศึกษาภาคบังคับเนี่ยจะพอดีกับเด็กอายุ สิบห้า ปีนะครับ ทดสอบความสามารถของนักเรียนสี่ด้านนะครับ ได้แก่การอ่านนะครับ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการแก้ไขปัญหาแบบความร่วมมือนะครับ โดย part ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเอาไปรับประเทศต่างๆเนี่ยคือ part ของคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเด็กเวียดนามเนี่ยทำคะแนนได้ดีทีเดียวชนิดว่าแซงประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยความห่างของคะแนนเนี่ยระหว่างประเทศเวียดนามกับกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนนะครับ ถ้าเกิดนับเป็นปีก็หมายความว่าเด็กของชาวเวียดนามเนี่ยมีความรู้เหนือกว่าประเทศคู่แข่งเนี่ยเกือบ สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ ถึงขนาดมีชื่อเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเวียดนามเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเกิดเราดูภาพรวมก็อาจจะบอกได้ว่าประเทศเวียดนามเนี่ยมีการศึกษาในระดับขั้นต้นค่อนข้างดีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอาจไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณไปติดตามคลิปในหลายๆช่องก็จะพบข่าวว่าคนเวียดนามได้เงินเดือนน้อยกว่าไทยเกือบ สาม เท่า รายได้ต่อวันต่ำมาก และคนเวียดนามเองในระดับอุดมศึกษาก็ไปศึกษาต่อที่อเมริกาญี่ปุ่นรวมถึงประเทศไทยก็เยอะเหมือนกันนะครับ จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่าประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีการศึกษาดีเป็นอันดับต้นๆของโลก ทำไมท้ายสุดอะไรหลายๆอย่างจึงไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ ในขณะที่ไทยซึ่งเพื่อนบ้านของเราบอกว่าไม่มีอะไรดีเลย คะแนน PISA ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ไอ คิว ก็น้อยกับสามารถเข้าไปสยายปีกขยายธุรกิจในเพื่อนบ้าน กลืนกินอย่างช้าๆแทบทุกสายอุตสาหกรรมนะครับ ตั้งแต่ค้าปลีกยันพลังงาน แล้วคะแนน PISA เทพๆของเวียดนามเนี่ยมันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ตรงนี้นะครับผมได้ไปศึกษาหาข้อมูลมานะครับ พบว่ามีการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนะครับ ชื่อว่า British Educational Research Association นะครับ เรื่องคะแนนสอบ PISA เทพๆของเวียดนามที่อยู่ในอันดับ แปด ของโลก จำได้ไหมครับ ผมกล่าวไปในตอนแรกว่า PISA คือการทดสอบเด็กอายุ สิบห้า ปีในระบบการศึกษาเท่านั้น แต่ที่น่าตกใจนะครับ ปรากฏว่าประเทศเวียดนามนั้นมีเด็กอายุ สิบห้า ปีที่อยู่ในระบบการศึกษาเพียงแค่ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนที่เหลือกว่าครึ่งประเทศนั้นไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา เหตุผลนะครับก็คือมีเด็กในระดับประถมศึกษาหรือว่ามัธยมตอนต้นลาออกเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจ มีเพียงเด็กจำนวนครึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถเรียนต่อม.ปลายได้ แต่สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ ก็คือเด็กกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเรียนต่อในระดับมัธยมปลายหรือว่าสายอาชีพนะครับ ส่วนนักเรียนยากจนที่เวียดนามเนี่ยสามารถเรียนต่อม.ปลายได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นนะครับ เด็กที่ได้เรียนต่อม.ปลายจึงมี background ทางด้านเศรษฐกิจที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ทั้งฐานะเศรษฐกิจและความรู้ด้านวิชาการ เป็นการคัดเลือกโดยไกลๆว่าเป็นตัว top ของประเทศนะครับ จึงทำให้เวลาทดสอบอะไรก็ตามเนี่ยเกรดจะออกมาดูดีมาก ดังนั้นนะครับในผลวิจัยเนี่ยจึงบอกว่าคะแนน PISA ของเวียดนามเนี่ยสูงเกินจริงทำให้ระบบการศึกษาของเวียดนามดูแข็งแกร่งกว่าความเป็นจริงมาก จริงๆแล้วประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่มีปัญหาโดยเฉพาะประสิทธิภาพที่เกินจริง ความเป็นจริงแล้วประเทศเวียดนามน่าจะมีอันดับต่ำกว่าที่รายงานในการจัดอันดับของ PISA TEST นะครับ โดยทางทีมนักวิจัยนะครับก็ได้มีการนำเอาจำนวนเด็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยลองปรับเข้าไปนะครับ พบว่าประเทศเวียดนามเนี่ยควรจะมีคะแนน PISA TEST เนี่ยอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังสูงกว่าประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางทีมงานวิจัยเนี่ยได้บอกว่าเวียดนามทำหน้าที่เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญนะครับว่าการจัด ranking PISA TEST นั้นเหมือนการถูกสะกดจิตอย่างหนึ่งสามารถเป็นได้อย่างไร และพวกเขาสามารถทำให้เราหลงทางได้ง่ายเพียงใด นอกจากนี้เนี่ยสำนักข่าวบลูมเบิร์กยังได้ชี้ประเด็นว่าเด็กจบมหาวิทยาลัยในเวียดนามเนี่ยยิ่งศึกษายิ่งตกงานนะครับ เนื่องจากขาดทักษะในระดับสูงที่ตลาดแรงงานที่ซับซ้อนต้องการ เช่น วิศวกรหรือว่าผู้จัดการนะครับ โดยพบว่า หนึ่งในสาม ของแรงงานในเวียดนามนะครับ มีวุฒิการศึกษาเพียงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเท่านั้น และผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเวียดนามนั้นต่ำที่สุดในอาเซียนนะครับ เวียดนามนะครับก็ไม่ได้อยู่ในการพัฒนาเพราะว่าหลายแห่งเนี่ยมีการทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยแล้วก็บริษัทเอกชนในการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ทั้งนี้เนี่ยจะบอกว่าเด็กเวียดนามกว่าครึ่งที่ไม่ได้เรียนต่อในชั้นม.ปลายนะครับทำให้แรงงานเหล่านี้เนี่ยมีทักษะที่ต่ำนะครับแล้วก็ถูกกดค่าแรง ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้ประกอบการชาวต่างชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงมีผู้ประกอบการชาวต่างชาติแห่ไปตั้งโรงงานที่เวียดนามนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของผลตอบแทนชาวเวียดนามที่ต่ำกว่าไทยเกือบครึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในกลุ่มเด็กเวียดนามที่อยู่ในระบบการศึกษาก็พบว่ามีความสามารถที่สูงแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ หากว่าเด็กเหล่านี้ไปศึกษาในโลกของตะวันตก แล้วก็ประสบความสำเร็จดีด้วยนะครับ เนื่องจากความขยันและมีวินัยสูง ซึ่งเป็นแนวคิดขงจื้อพื้นฐานของประเทศเวียดนามนะครับ โดยมีเป้าหมายในการยกระดับจิตใจ แล้วก็สร้างความสามัคคีในสังคม โดยเริ่มจากการปลูกฝังความอดทนการทำงานหนัก แล้วก็การพัฒนาตนและยกระดับผ่านระบบการศึกษานะครับ นั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ สามารถให้ความเห็นมาได้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าการศึกษาของประเทศเวียดนามเนี่ยในความเป็นจริงแล้วก็มีข้อดีอยู่มากนะครับ ซึ่งไทยเนี่ยเอามาสามารถเอามาเป็นแบบอย่างได้สำหรับคลิปนี้ขอผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อยู่ติดตามกับผมมาสำหรับวันนี้เนี่ยทุกท่านสามารถกดติดตามผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ